สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดรกรีนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับพี่เมย์นะคะ กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น microtek นะคะ ตัวนี้เป็น ห้า เค วี เอ นะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือได้ถึง เก้าสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินนะคะ ได้สูงสุดเนี่ยก็คือ สามร้อย โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เนี่ย และที่สำคัญนะคะ จะมีหนึ่งหน้าจอนะคะ ที่แสดงสถานะนะคะ ทั้งไฟเข้าและไฟออกนะคะ และในกรณีที่ไฟนะคะ ถ้าในมันเข้ามาเกินนะคะ หรือว่าต่ำมากเกินไปนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ก็จะทำหน้าที่อะไรคะ ปรับให้เพิ่มให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในกรณีที่ไฟเข้ามาต่ำมากๆนะคะ จะมีสถานะขึ้นนะคะ เป็น แอล โอ หรือว่า low นะคะ หรือว่าถ้าในกรณีนะคะ ที่ไฟเนี่ยเข้ามาเกินนะคะ สูงจนเกินไปมากกว่า สามร้อย โวลต์อย่างเงี้ยค่ะ ไฟนะคะก็หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นนะคะเป็น เอช ไอ หรือว่า High นะคะ ให้เราเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันสูงนะ เออ ไฟมันเกินอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ และในตัวนี้นะคะก็คือจะมีพวก Silver Contact Relay นะคะ อยู่ในตัวนะคะ มาช่วยในเรื่องการปรับไฟเพิ่มไฟ แล้วก็ทำให้ไฟเราเนี่ยเสถียรยิ่งขึ้นนะคะ และในตัวเนี่ยก็ยังจะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ มาช่วยในการวัดนะคะ อุณหภูมินะคะ ของตัวเครื่องด้วยนะคะ และเรื่องความปลอดภัยนะคะ มาตรฐานก็มีรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานพวก ไอ เอส โอ นะคะ หรือว่ามาตรฐาน ซี อี นะคะ ตัวนี้ก็มีด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะ ด้านในเนี่ยหม้อแปลงนะคะ ขดลวดเต็ม จะระบายความร้อนนะคะ แบบธรรมชาตินะคะปรับไฟไวเพิ่มไวไฟเร็วมากๆนะคะ เหมาะมากเนี่ย บ้านอยู่ปลายสาย เดินสายไกลลากสายไกล หรือว่าเจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีเบรกเกอร์นะคะ อยู่ในตัวเนี่ยก็คือสองตัวนะคะ เป็นเบรกเกอร์ที่เป็น stabilizer นะคะ แล้วก็บายพาสในตัวนะคะ stabilizer เนี่ยให้ยกขึ้นนะคะ เวลาที่เราเนี่ยทำไมคะ ต้องการใช้งานเครื่องนะคะ ส่วนบายพาสนะคะ ให้เรายกขึ้นนะคะ ในกรณีที่ทำไมคะทุกคนเราต้องการที่จะต่อตรงนะคะ ถ้าเราต้องการจะต่อตรงเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำไมคะ ยกบายพาสขึ้นได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะว่าเป็นเครื่องกันไฟตกนะคะ ของอินเดียแท้นะคะ เพราะว่าอินเดียแท้เนี่ยแก้ปัญหาไฟตก แก้ปัญหาไฟเกิน แก้ปัญหาไฟกระชากนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะกำลังเจอปัญหาไฟตกนะคะ เจอปัญหาไฟเกิน หรือว่าเจอปัญหาไฟกระชากอยู่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่บ้านนะคะ ที่สวนนะคะ หรือว่า ทั่วไปเนี่ยกำลังเจอปัญหาไฟตกนะคะบอกสูบน้ำไม่ได้นะคะเปิดปั๊มน้ำไม่ได้นะคะเปิดแอร์ไม่ได้นะคะหรือว่าเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านไม่ได้เลยสักอย่างนะคะก็แนะนำนะคะให้มาใช้นะคะเครื่องกันไฟตกของ Doctor Green นะคะเพื่อที่จะไปแก้ปัญหานะคะไม่ว่าไฟจะตกไฟจะเกินไฟกระแอร์ไฟจะกระชากมาแค่ไหนเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะรองรับได้นะคะและตัวเครื่องนะคะรุ่นนี้เนี่ย microtek ห้า เค วี เอ นะคะก็คือสเปคเครื่องเนี่ย ห้าพัน วัตต์นะคะ ยี่สิบสอง แอมป์นะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ารองรับโหลดเนี่ยได้เยอะมากเลยนะคะได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์นะคะแล้วก็ย้ำอีกทีนะคะว่าตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะได้ถึง เก้าสิบ โวลต์คือต่ำที่สุดแล้วนะคะทุกคนค่ะต่ำมากๆแบบนี้นะคะก็แนะนำนะคะให้มาใช้แล้วกันนะคะเพราะว่าบ้านใครที่อยู่ปลายสายมากๆหรือว่าบ้านใครที่เจอปัญหาไฟตกมากๆเนี่ยจะเข้าใจดีใช่ไหมคะว่าถ้าไฟตกมากๆอุปกรณ์ไฟฟ้าจะเสียหายหรือว่าพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเคสนะคะที่เอาไปใช้นะคะไม่ว่าจะใช้ที่บ้านนะคะที่สวนร้านกาแฟนะคะหรือว่าจะเป็นสถานที่ตามวัดนะคะหรือว่าตามโรงเรียนนะคะหรือว่าสำนักงานต่างๆเนี่ยเขาก็ไปใช้กันนะคะและตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้ามีไว้จะดีมากนะคะมันจะไม่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเราเนี่ยมันเสียหายหรือพังนะคะเพราะปัญหาไฟตกเพราะปัญหาไฟเกินเพราะปัญหาไฟกระชากนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวนะคะที่แปลงไฟเพิ่มไฟนะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่คอยถนอมนะคะไม่ให้อะไรคะอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะเสียหายหรือพังเพราะปัญหาไฟตกเพราะปัญหาไฟเกินเพราะปัญหาไฟกระชากนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะมีเครื่องกันไฟตกแบบ Doctor Green อย่างเงี้ยนะคะเป็นสินค้าอันดับหนึ่งจากอินเดียนะคะอินเดียแท้นะคะแก้ปัญหาไฟตกแก้ปัญหาไฟเกินแก้ปัญหาไฟกระชากนะคะและที่สำคัญนะคะเป็นสินค้าอันดับหนึ่งนะคะใครที่เจอปัญหาไฟตกอยู่เจอปัญหาไฟเกินอยู่เจอปัญหาไฟกระชากอยู่นะคะแนะนำนะคะให้รีบเข้ามาใช้นะคะเครื่องกันไฟตกของเรานะคะเป็นเครื่องกันไฟตกเนี่ยที่มีเบรกเกอร์สองตัวที่ย้ำอีกทีละกันเนาะเพราะว่าบางคนนะคะบอกว่าเออเวลาเครื่องพังเครื่องเสียหรือว่าเวลาจะต่อตรงเครื่องเนี่ยมันลำบากมากๆนะคะก็มาใช้ Doctor Green ดีกว่านะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีเบรกเกอร์บายพาสสวิตช์ในตัวอย่างเงี้ยค่ะดีแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ ห้า เค วี เอ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะราคานี้นะคะส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางได้นะคะและเรื่องการติดตั้ง อันนี้ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะมีแผนภาพพวกแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะใส่ไปในกล่องให้ด้วยนะคะและด้านหลังเครื่องนะคะบนฝาเนี่ยฝาฝาครอบนะคะที่อยู่ที่เครื่องเนี่ยนะคะเราก็จะเขียนให้ด้วยนะคะว่าเป็นอะไรคะเป็นช่องไฟเข้านะช่องไฟออกนะแบบนี้ค่ะก็คือจะเขียนให้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะเขียนว่า สายลายสาย neutral สายดินนะคะ เราก็จะมีให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเนี่ยคือไม่ต้องมาแบบเออคือนั่งเล็งเลยว่าเฮ้ยสายไหนนะสายไหนอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราเขียนนะคะ ทุกอย่างไปให้ลูกค้าแล้วนะคะ อยากจะให้ลูกค้านะคะได้ใช้นะของดีนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ต้องเครื่องกันไฟตกนะคะของ Dr. Green นะคะ ราคาดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนใช้กันเยอะมากนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะเข้าไปสั่งซื้อเนี่ยก็คือสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Lazada นะคะใน Shopee นะคะ หรือว่าจะทำไมคะสั่งสั่งตรงนะคะ กับทาง Dr. Green ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์แอดนะคะไลน์ โอ เอ ก็ได้นะคะ สามารถที่จะทักไลน์นะคะ จะเป็น ไอ ดี ไลน์เนี่ยจะ at sign นะคะ D R G R W N นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง เจ็ด สอง สาม นี่ก็ได้ค่ะ เข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามนะคะ ในเรื่องการใช้งาน เรื่องการติดตั้งนะคะ หรือว่ารายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับตัวเครื่องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ microtek เราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รุ่น ห้า เค อย่างเดียวนะคะ เรามีตั้งแต่รุ่น Air แล้วกันนะคะทุกคนค่ะ เป็นรุ่น Air ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Air นะคะที่รองรับฮะพวก Air ตั้งแต่ Air เก้าพัน บี ที ยู นะคะ Air หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู Air หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ หรือว่าจะเป็น Air สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ เราก็จะมีด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าที่บ้านเนี่ยห้องเยอะนะคะ หรือว่าแบบรีสอร์ทห้องพักโฮมสเตย์อะไรเงี้ยก็มาใช้ได้นะคะ เจอปัญหาไฟตกนะคะ เพราะว่าอยู่ปลายสายเดินสายไกลลากสายไกลแบบนี้นะคะ แนะนำนะคะให้เข้ามาปรึกษาสอบถามกับเรานะคะ เรื่องการติดตั้งการใช้งานเนี่ยก็คือบอกแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีวิศวกรนะคะคอยให้คำปรึกษาคอยออกแบบนะคะว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้กับอย่างเช่นใช้กับแอร์นะคะใช้กับมอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรเงี้ยจะใช้รุ่นไหนนะคะตัวไหนดีเนี่ยเราก็จะมีทีมงานวิศวกรนะคะคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษานะคะและที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะเรื่องอะไหล่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นทางผู้นำเข้านะคะขายเองนะคะไม่ว่าจะขายส่งขายปลีกอะไรเงี้ยคือเราขายให้หมดเลยนะคะแล้วก็เราเป็นผู้นำเข้าเนี่ยราคาเลยถูกนะคะแล้วก็เรื่องอะไหล่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะอะไหล่เนี่ยมีครบแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจแล้วกันนะคะบอกว่าอยากจะสั่งซื้อนะคะบอกอยากซื้อมากนะคะก็โทรเข้ามาได้หรือว่าจะแจ้งมาในไลน์นี้ก็ได้นะคะบอกว่าอยากจะสั่งซื้อสักตัวหนึ่งนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะสินค้าพร้อมส่งมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะสินค้าเราเนี่ยพร้อมส่งเราไม่ต้องไป pre-order เลยเลยนะคะเพราะว่าเรานำนำเข้ามานะคะสินค้าก็คือสต็อกแน่นๆรอให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อนะคะและไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าราคาจะแพงราคาไม่แพงอะไรก็ไม่แพงนะคะแล้วก็จะมีทีมงานนะคะที่เป็นทีมช่างนะคะคอยให้คำปรึกษานะคะเกี่ยวกับการใช้งานนะคะหรือว่าเรื่องการติดตั้งอยู่แล้วนะคะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะกำลังมองหาเครื่องกันไฟตกนะคะที่ บอกว่ารองรับไฟตกต่ำมากๆนะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินแบบสูงๆเลยนะคะ เพราะว่าจะไปใช้กับเครื่องปั่นไฟหรือว่าเอาไปใช้กับเครื่องชาร์จโดรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาใช้ตัวนี้ได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้ตัวนี้ไปเลยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งได้ขอย้ำเบอร์อีกทีละกันนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด นะคะ สองสองสองเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด นะคะ สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองเจ็ดสองสาม นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยจะเป็น at sign นะคะ D R G R W E N นะคะ ก็คือเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามรายละเอียดการใช้งานนะคะ กับเราได้หรือว่าถามว่าจะที่บ้าน